นะครับ นะครับ นะครับเบื้องต้นนะครับดูรูปแบบการฝึกนะครับ เรา จะใช้เป็นกระปุกนะครับอ้าวเอาสมาชิกเรามา ลงล้อหน่อยนะครับอ้าวหมุนลูก
หมุนล้อให้หน่อยได้ไหมคะ
หมุนหมุนไหวไหมไม่ไหวอีกโอ้โหเอามามาสองคน มาหมุนวงล้อหน่อย
ขอตัวแทนหนึ่งท่านค่ะหมุนให้หน่อยค่ะ
อ่าเอาเพื่อนมาเอาเพื่อนมาด้วย เอาเพื่อนมาเร็วเพื่อนมาไหวไหมเอาเดินเดิน
หมุนค่ะ
เดินเลยได้ครับเดินเดินเดินเอาเดินเดิน
ระวังด้านหลังนะคะ
อ่ะเกาะเลยเกาะเกาะเกาะ เอามาตัวมานะครับ โอ้โหทำไมมันจังเลยวันนี้ แน่นนะหมุนคลายหน่อย เดินตามเดินตามนะครับไปตามโรงเรียนนี่มาทีมาสามสิบคนไม่รู้จะหมุนกันยังไงเลย
ค่ะ
<laughs> ชอบกันเด็กๆอ่า นะครับ อ่า <laughs> เนี่ย อ่าอย่าขโมยกระปุกไปนะอ่าถอดแล้วครับ <laughs> เอาละหยุดก่อนเดี๋ยวหมุนใหม่เดี๋ยวหมุนใหม่มามาเร็วเดี๋ยวเรามาหมุนใหม่เร็ว เดี๋ยวให้ใจแอนออกไปหาก่อนนะครับ
พี่ใจแอฟ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวมาหมุนใหม่เดี๋ยวมาหมุนใหม่
ฝากสมาชิก น้อง
สมาชิกเข้ามาก่อนครับ
ปรับพื้นที่ก่อนนะ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเรามาหมุนใหม่นะครับอ่าเรารอก่อนเดี๋ยวเรามาหมุนใหม่ เดี๋ยวให้พี่ใจแอนเข้าไปดูซินะครับเดี๋ยวดูรูปแบบการฝึกนะครับ ว่าเมื่อสุนัขเนี่ยได้กลิ่นสารตั้งต้นวัตถุระเบิดเนี่ยเขาจะแสดงพฤติกรรมยังไง นะครับ สุนัขจะต้องดมนะครับดมทุกกระปุกเลยนะครับเพื่อพิสูจน์ทราบนะครับว่ามีกลิ่นอยู่กระปุกไหนนะครับต้องดมให้ละเอียดนะครับ อ่านะครับอาจจะสัมผัสกลิ่นนะครับกลิ่นลอยมาแต่ต้องมั่นใจ อ่าเราจะให้สุนัขนั่งนะครับ นะครับสุนัขนั่งลูกบอลเป็นรางวัลนะครับต้องให้นั่งเพราะว่าถ้าสุนัขเนี่ยเข้าไปจู่โจม ต้องไอที่เรา เราเจอเนี่ย มันอาจจะเป็นระเบิดแล้วมันระเบิดได้เลยนั่นต้องให้นั่งเอาสมาชิกหมุนหมุน